ด้วยเวทมนต์ของแม่มด ช่วยให้เจ้าหญิงมีขาทั้งสองข้าง เจ้าหญิงตอบแทนด้วยเสียงของพระองค์ที่ไพเราะที่สุดในโลก เจ้าหญิงผู้ถูกแม่มดเอาเสียงไปนั้นไม่สามารถเอื้อนเอ่ยคำพูดใดได้อีก ไม่งั้นพลังเวทมนต์จะเสื่อม
Giant Pictures ภูมิใจเสนอ Devil May Cry เพชฌฆาตอสูรสถาน ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร ภารกิจที่หก Rock Queen
ใครใคร ฮะ
อะไรกันเนี่ย
พูดก็พูดเถอะทุกครั้งที่ฉันมาหนี้ของนายเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกครั้งเลยนะ
จะให้ทำยังไงแล้ว
ก็ดันมีแต่พวกที่รับอย่างเดียวไม่ยอมจ่ายไง เอา พัง มโหคนมันเป็นเตะตู้เพลง เอา
นี่ดันเต้อยู่ไหม เอาอีกแล้วเหรอ เหมือนเด็กจริงๆวันๆเอาแต่หลับแล้วก็กินพิซซ่าโอ้โห เฮ้ย ฮะ
โอ้ยเละเลย
ทำอะไรเหรอคะ
อืม
ก็ซ่อมไปเถอะนะ
โอ้ยนั่นก็นอนไปเถอะนะใช้ความรุนแรงมากไปแล้ว ไม่เคยทำตัวสุภาพเลยไม่ว่าจะกับเครื่องจักรหรือว่าผู้หญิงอ่ะ
เห็นด้วย
หนวกหูเนอะ
ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็ฉันซ่อมไม่ได้แน่นะ หรือว่าจะซื้อใหม่เลยเป็นไงแต่ว่านะ ไอ้ของพวกเนี้ยมันก็แพงสุดๆมันเป็นพวกของเก่า ได้ยินว่ามีคนอยากได้เยอะแยะทีเดียว
นี่ดันเต้ทำไมมีแผ่นเสียงแค่แผ่นเดียวล่ะ
แผ่นนี้แหละเจ๋งสุดแล้วแต่มันพังหมดเลยจะโยนทิ้งก็ทำไม่ลงเลยใส่กรอบเอาไว้ดูเล่นน่ะ
ถ้าชอบขนาดนั้นซื้อใหม่สักแผ่นสิ
ดูที่แผ่นเสียแล้วเธอจะรู้ ชื่อนักร้องชื่อเพลงอ่านไม่ออกแล้ว มันถูกวางขายอยู่ในร้านแผ่นเสียงมือสองเนอะ
อ๋อ
ไม่ไหวไม่ไหว นายต้องซื้อใหม่แล้วล่ะเนี่ยดันเต้
จะมีเงินที่ไหนกันเล่า
ฉันก็ว่างั้นแหละไปกันเถอะ ไม่มีปีศาจอาละวาดเออฉันวางแผนอื่นเอาไว้แล้วนะตอนนี้
แผนอะไรของนาย
ถามได้ก็เรื่องงานนะสิ นี่
อืม
อืมเหลือมาหน่อย มีการพบห้องลับในบ้านร้างทางเหนือ ได้ยินว่าเป็นห้องที่ถูกปิดตายมานานแล้วนะข้าวของในห้องก็ถูกรักษาไว้อย่างดีที่ทำให้ผู้คนตกใจก็เพราะมีซีดีอยู่มากมายมหาศาลทีเดียว นักสะสมที่มีเป้าหมายที่แผ่นเสียงพวกนั้น เขาขอให้ฉัน จัดหาไกด์ให้พวกเขาอะนะ
คุณดันเต้ ขอบคุณที่ยอมรับงานของเรานะครับ เรารู้สึกสบายใจขึ้นมากที่มีคุณคอยคุ้มกันให้ งานของเราก็คือ การค้นหาขุมทรัพย์ ส่วนเรื่องต่อสู้น่ะพวกเราไม่ไหวเอาซะเลย
คุณพูดถึงขุมทรัพย์อย่างนั้นเหรอ
แน่นอนครับ คุณไม่ยอมรับงานนอกจากว่าจะมีเรื่องผิดปกติอย่างมากใช่ไหมครับ มีคนมากมาย ยอมทุ่มเงินเพื่อของเก่าพวกนี้ บางครั้งถึงขนาดฆ่าเจ้าของเพื่อสิ่งที่ต้องการ
ช่างพยายามกันเหลือเกินนะ
นี่ทิม อยู่แต่ในนี้น่าเบื่อชะมัดเลย ช่วยหาอะไรเล่นหน่อยสิ
ได้เลย
น่าอะไรอ่ะ
ฮะ อ๋อ เนี่ยเหรอครับ นี่คือแผ่นเสียงที่พิเศษที่สุด ตำนานแห่งราชินีร็อก เฮเลนาฮิวสตัน นี่เป็นของแท้เพียงแผ่นเดียว แผ่นเสียงที่เต็มไปด้วยวิญญาณอันบริสุทธิ์ของเธอ
ช่วยเล่นให้ฟังหน่อยจะได้ไหม
ได้สิครับ ถ้าได้ฟังแล้วจะรู้สึกดีจริงๆ อืม ฟังแล้วรู้สึกดีจริงๆด้วย
ได้ยินแล้ว ได้ยินแล้ว เสียงนั่นมัน เป็นเพลงของฉัน
ยอดมาก มันทะลุเข้าถึงใจใช่เลยนะเนี่ย
เออใช่ครับ มันอาจจะหยาบสักหน่อยแต่ว่า เสียงดีมากเลยนะครับ ทั้งคำร้องและทำนองถูกเขียนขึ้นสมัยเธอยังแสดงอยู่ข้างถนน
นายรู้เยอะนี่
เออใช่ครับ
ได้เวลาทำงานแล้ว ปล่อยไว้อย่างนั้นล่ะ ไม่ต้องปิดมันหรอก ปาร์ตี้ต้องการเสียงเพลงที่เร้าใจอย่างนี้ล่ะเปิดไว้เถอะฉันก็ยังชอบเลย
ฮะ
ทิม
เฮเลนา
คงหนีไปแล้วสินะ
อ่ะ
อ๋อ คนเข้าคนเข้า
อ่ะรับ ขอบคุณมาก นั่นต้องเป็น เฮเลนาไม่ผิดแน่ เฮเลนากับผม เราสองคนเติบโตมาด้วยกัน เธอแตกต่างจากคนที่ไม่มีอะไรเลยอย่างผม เธอมีความสามารถในการร้องเพลง เสียงของเธอมีเสน่ห์ดึงดูด ผมเองก็ถูกเสน่ห์ของเธอดึงดูดเข้าหาเช่นกัน ผมต้องการให้ผู้คนได้ฟังเพลงของเธอมากๆให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ เริ่มแรกเธอมีเพียงกีตาร์ตัวเดียว ต่อมาก็มีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้น พวกเขาเริ่มออกเล่นคอนเสิร์ตข้างถนนกัน จากนั้นผู้คน ต่างก็รู้จักเพลงของเฮเลนาเพิ่มขึ้นตามลำดับ ส่วนผมต้องใส่สูทผูกเนคไทไปเจรจากับบริษัทและค่ายเพลงทุกวัน ยังไงก็ตาม พวกเรา ที่ไม่มีคนหนุนหลัง ยังไงก็ยังห่างจากฝัน ที่จะได้ออกแผ่นเสียง ของตัวเองแบบนั้น มันห่างไกลเหลือเกิน ห่างซะจนไม่อยากฝันอีกต่อไป
<laughs> ผมเฝ้ารอวันนี้มานานเลยทีเดียว คุณเฮเลนาฮิลตัน <laughs>
ฉันต้องทำแบบนี้อีกนานแค่ไหนอะ
อารมณ์เสียไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาหรอกที่เราทำได้ตอนนี้ก็คือค่อยๆก้าวไปทีละนิดเท่านั้นน่ะ
ทีละนิดทีละนิด นายก็เอาแต่พูดแบบเนี้ย ธุรกิจ การขายชื่อเสียง ฉันมีแล้วทั้งนั้นน่ะ
ใจเย็นหน่อยสิ คราวหน้าเราจะได้ขึ้นเวทีใหญ่แล้วนะ
คราวหน้าคราวหน้านายพูดว่าคราวหน้ามากี่ครั้งจะบอกให้ฉันทนไม่ไหวแล้ว ฉันเนี่ย แค่อยากให้มีคนฟังมากๆได้สนุกกับเพลงของฉันเท่านั้น ฉันไม่ต้องการอย่างอื่นทำไมนายถึงไม่เข้าใจนะ ทำไมนายไม่เข้าใจฉันบ้างเนี่ย
เฮเลนา จากนั้น ความพยายามของเราก็เป็นผล เรางานยุ่งกันมากแทบไม่มีเวลาหยุดพักผ่อน อัลบั้มที่เฝ้ารอมานานถูกวางแผง เธอเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ แต่แล้ว แฟนเพลงของเธอก็เริ่มเปลี่ยนพฤติกรรม ทำตัวผิดปกติ
ผิดปกติเลย
พวกเขาฆ่ากันเอง พวกเขาทำทุกอย่าง เพื่อหวังเพียงตั๋วคอนเสิร์ตแค่ใบเดียวเท่านั้น
เฮเลนา
เฮเลนา
สุดท้าย เฮเลนาเองก็เปลี่ยนไปด้วย พวกแฟนเพลงที่บ้าคลั่งของเฮเลนาพยายามจะกันเธอออกห่างจากตัวผม จากนั้นพวกเขา เฮเลนา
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 อะไรกันเนี่ย ใครอะ
มีอะไรไม่พอใจงั้นเหรอ
เธอเป็นใครทุกคนเป็นอะไรกันหมดอะ
นั่นเป็นสิ่งที่เธอต้องการเธอต้องการที่จะมีเสียงที่ทุกคนต้องเสพติดเสียงที่ไพเราะดังเสียงปีศาจ นั่นเป็นสิ่งที่เธอต้องการ ฉันพูดแบบนั้นถูกไหม ฝันของเธอก็เป็นจริงนะเนี่ย <laughs>
แต่ว่า
ถ้าหากเธอต้องการอะไรสักอย่างเธอก็จะต้องแลกเปลี่ยนด้วยบางอย่าง นี่คือการแลกเปลี่ยน เธอคือตัวฉันฉันคือตัวเธอ วิญญาณของเราดวงเดียวกันร่างเดียวกัน
จะใช้เนี่ยเหรอ
ครับ ถ้าคิดถูกแล้วก็ เธอกำลังตามหาแผ่นเสียงแผ่นนี้อยู่ ตามหาผลงานเพลงของตัวเอง ที่เธอรักมันมาก คุณจะทำยังไงกับเธอนักล่าปีศาจดันเต้
เฮเลนาฮิวสตันคนที่นายรู้จักเนี่ยไม่มีอีกต่อไปแล้วจำไว้ด้วย สิ่งที่นายเห็น มันคือปีศาจ
งั้น เหรอครับ
เป็นเพลงส่งวิญญาณที่หนวกหูไปหน่อยนะว่าไหม
เสียงของฉัน เพลงของฉัน
อยากได้เสียงของตัวเองกลับมาสินะงั้นก็ต้องฆ่าคนที่ขวางทางเธอให้หมด เธอจะฆ่าเพื่อเพลงที่แสนรักแสนหวงจำเอาไว้ จำเอาไว้
นี่มัน
ฆ่าทำลายมันให้หมด ฆ่าทำลายมันให้หมดเพื่อเพลงที่แสนรักแสนหวงของเธอ ฆ่าให้หมดฆ่าให้หมดฆ่าให้หมดเธอเคยบอกใช่ไหมว่าเธอสามารถทำได้ทุกอย่างสามารถสละทุกอย่างเพื่อเพลงของเธอ
ฆ่าให้หมด เพื่อเพลงของฉัน
ถูกต้อง เพื่อเพลงของเธอ ฆ่ามันซะ ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมที่สุดราชินีร็อกเฮเลนาฮิลสตัน
เฮเลนา หยุดเถอะ ได้โปรด เสียงร้องของเธอ บทเพลงของเธอ มันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเป็นแบบนี้ ได้โปรดเถอะ หยุด หยุดสักที เฮเลนา
แกจะต้องเสียใจ
เฮเลนา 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 ได้โปรดลืมตาขึ้นเถอะเฮเลนาลืมขึ้นมาสิ เฮเลนา ฉันจะรีบพาเธอไปหาหมอไม่ต้องห่วง
แผ่นเสียงเหรอ
อะไรนะเฮเลนาเธอต้องการแผ่นเสียงเหรอ
เธอยังเก็บ แผ่นเสียงของฉันเอาไว้อีกอย่างนั้นเหรอ ทิม ใช่ไหม
แน่นอนสิ รู้ไหม แผ่นเสียงของเธอน่ะยอดที่สุดเลย
ฉันอยากจะ อยู่กับเธออีกครั้ง
เฮเลนา
อืม อืม
เธอคือราชินีเพลงร็อกตัวจริง
Don't look back. Don't regret. Time's falling out of these hands. I let you leave me. Go on, you 'Cause I'll